และในคลิปวันนี้นะคะแม่นุ่นจะมาเล่าว่าพี่เมอร์กกับน้องเมร์กเนี่ยเขาติดมือเท้าปากมาได้ยังไงแล้วเขาเริ่มมีอาการยังไงแล้วแม่นุ่นเนี่ยมีวิธีดูแลรักษาเขายังไงนะคะหลังจากที่เขาติดโรคมาแล้วและเราจะมีวิธีป้องกันโรคนี้ยังไงนะคะเดี๋ยวไปฟังแม่นุ่นเล่ากันนะ
พี่มอส
น้องเมร์ก
ลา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 
ของไม่ครับ เด้อ ไอ้ เฮ้ยหนูอมอะไรอยู่ลูก ไอ้ ไม่ได้อม อ่ะลูก ไหนมาดูหน่อยดิให้ป้าดูหน่อย
คือวันแรกเลยนะคะเนี่ยพี่เมอร์กอ่ะเขามาเล่าให้แม่ฟังบอกว่าแม่พี่เมอร์กอ่ะรู้สึกเจ็บคอมาก แม่ก็เลยเอาไฟฉายเอาส่องดูปรากฏว่าในคอเขาอ่ะเป็นแผล แต่ตามตัวคือเขายังไม่ได้ขึ้นตุ่ม ที่แม่นุ่นก็ไป search เน็ตเนาะดูหาข้อมูลในเน็ตปรากฏว่าอาการเนี้ยเขาจะต้องมีไข้แต่ตอนนั้นนะพี่เมอร์กเขาไม่ได้มีไข้แล้วมันก็จะมีตุ่มอ่ะขึ้นตามมือหรือว่าจะเป็นตามปากที่เป็นร้อนในแต่ตอนนั้นพี่เมอร์กไม่มีมีแค่คอแม่ก็เลยคิดว่าคงยังไม่ใช่หรอกพี่เมอร์กน่าจะจะเป็นหวัดทั่วไปหรือเปล่าพอวันรุ่งขึ้นพี่เมอร์กก็มาบอกว่าแม่กลืนน้ำลายแล้วรู้สึกเจ็บคอนะมันยังไม่หาย
แม่นะครับหนูเจ็บคอใจเลยครับ
เขาเริ่มมีมีตุ่มขึ้นที่ข้อศอก เอ้าพี่เมอร์กที่ศอกหนูเป็นอะไรอะลูกมีตุ่มอะไรขึ้นด้วยอะมีเป็น เป็นตุ่มเหมือนร้อนในอะค่ะขึ้นที่ปากแม่ก็เดาเฮ้ย มีอาการคล้ายๆแต่เราก็คือตอนนั้นเราก็ยังไม่มั่นใจเพราะว่าห้องพี่เมอร์กอะเขามีเป็นเป็นเมื่ออาทิตย์ก่อน แล้วเขาก็หยุดเรียนกันไปแต่โรงเรียนไม่ได้ปิดทำความสะอาดเนาะเขาก็หยุดไป เด็กที่เป็นเขาก็หยุดไปแล้วทีเนี้ยพี่เมอร์กก็ไปเรียนตามปกติช่วงนั้นก็ไม่ได้มีใครเป็นก็คิดว่าเฮ้ยคงไม่ใช่หรอกก็เลยพากันไปหาคุณหมอแล้วพอหลังจากคืนนั้นที่เห็นตุ่มที่ข้อศอกพี่เมอร์กนะคะแม่นุกก็รีบพาพี่เมอร์กเนี่ยไปหาคุณหมอเลยค่ะปรากฏว่าพอไปอ่ะพี่เมอร์กอ่ะคุณหมอบอกว่าพี่เมอร์กเนี่ยเป็นมือเท้าปากแม่นุ่นแบบตกใจมากเลยเพราะเราไม่เคยเป็นเราก็ไม่รู้ต้องทำยังไงแต่คุณหมอเนี่ยเขาให้คำปรึกษาดีมากเลยนะคะเขาก็บอกว่าให้รักษาตามอาการถ้ามีไข้ก็คือให้น้องเนี่ยทานยาลดไข้แล้วว่าถ้ามีตุ่มหรือผื่นคันขึ้นนะคะให้ทายาอาจจะเป็นยาแก้คันหรือยาหรือคาลาไมน์อะไรพวกนี้เพื่อไม่ให้เขาคันเนาะแล้วก็ถ้าในปากอ่ะเขาจะต้องขึ้นแผลแน่นอนหมอก็ให้ยาพ่นมาเป็นสเปรย์พ่นเพื่อที่ว่าน้องอ่ะจะได้ทานอะไรได้ถ้าว่าไม่งั้นน้องจะเจ็บปากแล้วเขาก็จะทานอะไรไม่ได้ค่ะอ๋อแล้วก็คุณหมอเนี่ยเขาสั่งหยุดเรียนหนึ่งอาทิตย์เลยนะคะแล้วให้แจ้งคุณครูด้วย เช้าวันถัดมานะคะ พี่เมอร์กอ่ะเขากินอะไรไม่ได้เลย เพราะว่าเขามีแผลในปากเต็มเลยเนาะ แต่ว่าดีว่าคุณหมอเขาแนะนำมาอีกอย่างหนึ่งคือให้ทานของเย็น ไอติม น้ำเย็น นมเย็น พวกนี้นะคะ จะช่วยบรรเทาให้เขาไม่รู้สึกเจ็บมาก
แม่ครับ หนูเจ็บปากจังนะครับ หนูกินอะไรไม่ได้เลยครับ
อ๋อพี่เมอร์กนะพี่เมอร์กกินนมเย็นนี่แม่นุ่นทำนมเย็นมาให้อ่ะกินนมเย็นหน่อยเนาะเนี่ยแล้วคุณหมอเขาบอกมาว่าถ้าเรากินของเย็นๆมันจะช่วยให้เรากินได้ไม่เจ็บแผลนะครับ
โอเคครับแม่
เป็นไงบ้างครับ
อะไรครับ แผลไม่เจ็บแผลนะครับ
คืนนั้นนะคะพี่เมอร์กเนี่ยเขานอนไม่ได้ทั้งคืนเลยพอเขารู้สึกเจ็บแผลใช่ไหมแล้วเขาก็จะรู้สึกตัวพอเขารู้สึกตัวเนี่ยเขาก็จะตื่นตื่นเป็นอย่างเงี้ยทุกชั่วโมงเลยค่ะคือแม่นุ่นน่ะไม่ได้นอนทั้งคืนเลยคืนนั้นแต่น้องๆรู้ไหมคะว่าพี่เมอร์กเนี่ยเขาโชคดีมากเลยนะเขาไม่มีไข้ค่ะซึ่งปกติเด็กหลายคนที่เป็นโรคนี้คือเขาจะต้องมีไข้สูงแต่พี่เมอร์กอ่ะเขาไม่มีเขาก็เลยโชคดีเลยไม่ต้องทานยาลดไข้เลยค่ะหลังจากที่พี่เมอร์กเริ่มดีขึ้นแล้วใช่ไหมคะน้องเมร์กเขาก็มาเริ่มเป็นต่อจากพี่เมอร์กอีกแล้วค่ะโอ้แล้วพอจากที่น้องเมร์กติดใช่ไหมคะน้องเมร์กเนี่ยเขาจะร้องไห้ทั้งวันทั้งคืนเลยด้วยความที่เขาเป็นเด็กนะคะเขาเนี่ยจะแตกต่างจากพี่เมอร์กคือเขามีไข้แล้วเขาก็จะกินอะไรไม่ได้เลยทั้งวันอ้อนอยู่แต่กับแม่ค่ะไหนน้องเมร์กแม่นุ่นขอดูปากหน่อยครับอุ้ยอุ้ยนี่นี่มีตุ่มหน่อยๆใช่ไหมครับโอ้ยน้องเขากินอะไรไม่ได้อุ้ยน้องเมร์กทำไมผื่นหนูขึ้นเยอะจังอะลูกเยอะกว่าพี่เมอร์กอีกอะโอ้ยนี่เป็นสองขาเลยนี่เป็นที่เข่าตรงเท้าก็มีอะตรงศอกก็มีศอกอะพี่เมอร์กเขามีแค่ตรงศอกแต่น้องเมร์กนี่อะไหนดูมือหน่อยครับเอามือก็มีโอ้ยมือนี่ตรงนี้เต็มเลยโอ้ยนี่เป็นเยอะกว่าพี่เมอร์กแล้วเขาเด็กกว่าพี่เมอร์กเนาะนี่ในส่วนของการดูแลรักษานะคะถ้าน้องมีไข้เนี่ยก็ให้น้องกินยาลดไข้ได้เลยส่วนแผลร้อนในในปากมีทั้งยาพ่นแล้วก็ยากินแบบน้ำนะคะแล้วก็ผื่นที่ขึ้นตามตัวเนี่ยเราก็สามารถทายาแก้คันได้เลยค่ะ
นี่ขอน้ำส้มในส้ม
โรคนี้นะคะโรคมือเท้าปากเนี่ยก็จะเป็นประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันแล้วเขาก็จะหายไปเองวิธีป้องกันนะคะที่แม่นุ่นเนี่ยจะแนะนำมาที่เท่าที่แม่นุ่นไปศึกษามานะก่อนที่น้องจะรับประทานอาหารนะให้น้องเขาล้างมือให้เรียบร้อยค่ะและหลังจากที่น้องเข้าห้องน้ำก็ควรที่จะล้างมือด้วยและพอกลับมาจากโรงเรียนใช่ไหมคะให้เขาอาบน้ำอาบน้ำให้เรียบร้อยเลยเป็นไปได้เนี่ยใช้สบู่ที่ฆ่าเชื้อโรคด้วยนะคะ เปรียบเทียบพี่เมอร์กกับน้องเมร์กนะคะ อาการของพี่เมอร์กเนี่ยเขาก็จะไม่มีไข้ แล้วเขาก็จะมีผื่นขึ้นเล็กน้อย แต่น้องเมร์กเนี่ยเขาจะมีไข้ไข้สูงเลย สูงแบบสามเก้าสี่สิบแล้วเขาก็จะมีผื่นขึ้นเต็มตัว แต่ว่าพี่เมอร์กอ่ะเขาทานอะไรไม่ได้อยู่สองวัน เพราะพี่เมอร์กเขาไม่ค่อยชอบทานยา แต่น้องเมร์กเนี่ยเขาชอบทานยาเขาทานได้ น้องเมร์กเป็นแค่วันเดียวเองค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มอาการดีขึ้นกันทั้งสองคนแล้วค่ะ
น้องเมฆครับ หลังจากที่เป็นมือเท้าปากมาเป็นไงบ้างครับ โอ้โหโอ้โหโอ้ยดีขึ้นแล้วใช่ไหมลูก น้องเมฆครับโอ้ดีขึ้นแล้วเนอะบอกพี่ๆทางบ้านหน่อยเร็วว่าวิธีการรักษาเนี่ยก็ไม่ยากเนอะแต่น้องเมฆเนี่ยให้ความร่วมมือที่สุดใช่ไหมครับ ใช่ไหมลูก โอ้คนเก่งของป๊าป๊าโอ้โหโอ้โหโอ้โหเป็นไงเล่าเป็นไงเล่าเป็นไงเล่าอ๋อนี่โอเค พี่เมอร์ครับหนูทำอะไรอยู่ลูก <laughs> อะโอ้โอ้เป็นไรเนี่ยอ่ะมาสรุปกันนิดนึงนะครับหลังจากที่พี่เมิร์กเนี่ยเป็นมือเท้าปากพี่เมิร์กเป็นอยู่กี่วันนะลูกที่แม่บอกอ่ะ โอ้สองวันเนอะแล้วพี่เมิร์กก็หายดีแต่ว่าพี่เมิร์กยังกินอะไรไม่ค่อยได้นะเพราะว่าอะไรพี่เมิร์กเนี่ยไม่ค่อยชอบทานยาเหมือนน้องเมร์กนั่นเองใช่ไหมครับ <laughs> น้องกินเก่งกว่าพี่เมิร์กอีกเป็นไปได้นะครับอ่ะไหนพี่เมิร์กไหนมาดูดิมาดูมาดูหน่อยว่าแผลเป็นไงบ้างไหนไหนไหนลองอ้าปากให้พี่ๆดูหน่อย ไหนโอ้ไม่ค่อยมีเลยเนอะเออไม่ค่อยมีแล้วหายแล้วว่าเนอะแล้วก็ไหนดูแขนสิแขนแขนเป็นไงบ้างไหนไหนดูตรงข้อศอกหน่อยข้อศอกหน่อย โอ้โอ้ข้อศอกก็เริ่มหายแล้วเนอะแต่อะไรแต่วันนี้ไปล้มมาอีกแล้วได้แผลที่เข่าอีกแล้วเดินไม่ได้เอ้าพี่เมิร์กเดินโชว์โชว์พี่ๆเขาหน่อยเดินได้ไหม โอ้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  นี่ล้มเพราะอะไรนะโอ้โหดูดูเดินไม่ได้เหมือนล้มจากอะไรนะมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ โอ้โหสุดยอดเลยแม่อ่าโอเคครับตอนนี้ก็ต้องบอกว่าพี่เมิร์กเนี่ยอาการเขาดีขึ้นเลยนะเป็นเรื่องของการดูแลนะครับดูแลใส่ใจเนาะอ่าต้องบอกว่าแม่นุ่นเนี่ยดูแลดีมากนะครับก็เลยทำให้พี่เมิร์กกับน้องเมร์กเนี่ยเป็นยังไงนะดีขึ้นเร็ววันนะครับผม ฮะตอนนี้หายเลยนะ เริ่มกินได้ยัง โอ้ได้แล้วนะครับโอเค ไม่เอามือมาเอามือมาอาทายาหน่อยเอออาทายาตรงไหนทายาตรงไหนลูกอาทาแล้วเนี่ย ปุ๊บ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 ทาตรงไหน
อันนี้ นี่ไงนะคะทาเออทาทาทามือ
โอ้โอ้ทามือ โอ้โห
ไม่ใช่จะเอาอย่างนั้น
ไม่ใช่ อาลูกอาสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปประสบการณ์สั้นๆเนอะสำหรับเด็กที่เป็นมือเท้าปากนั่นเองนะครับโอ้โหต้องบอกว่า
ใช่
หนักเลยเนอะทั้งพี่เมิร์กแล้วก็น้องเมร์กนะครับโอ้โหเอ่อป๊าป๊าเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ดูแลนะครับเนื่องจากว่าป๊าป๊าไปทำงานนะครับคนอยู่บ้านนี่คือแม่นุ่นนั่นเองนะครับที่เป็นคนดูแลน้องๆนะครับคลิปนี้เนี่ย ก็ต้องบอกว่า
เป็นประสบการณ์ใหม่
เป็น เออของสองพี่น้องนะครับโอเคงั้นก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เมิร์กแล้วก็น้องเมย์ด้วยนะครับคลิปนี้จบแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ไปแล้วครับ
บ๊ายบาย